เรียนท่านอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแลกเปลี่ยนความรู้กันในรายวิชา การบริหารเชิงกลยุทธ์ระหว่างประเทศ ในหัวข้อการส่งออกสินค้าสู่ประเทศอเมริกาค่ะ โดยเราจะมีแนวคิดแบบไหนและมีวิธีการอย่างไร วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดให้ฟังค่ะ
ประวัติโดยย่อของประเทศอเมริกานะคะ สหรัฐอเมริกาหรือประเทศ USA มีชื่อเต็มคือ United States of America ถูกค้นพบโดยนักเดินเรือชาวอิตาลีนามว่าคริสโตเฟอร์ โคลัมบัส ในปัจจุบันอเมริกามีเขตปกครองทั้งหมด 50 รัฐ และ 1 เขตปกครองพิเศษ พื้นที่โดยรวมทั้งหมดประมาณ 22,063,997 ตารางกิโลเมตร มีเมืองหลวงคือกรุงวอชิงตันดีซี ประชากรส่วนใหญ่มีเชื้อชนชาติจากพื้นที่ทวีปอื่นมารวมอาศัยตั้งรากฐานกันนับไม่ถ้วน จึงทำให้มีวัฒนธรรมที่หลากหลายค่ะ วัฒนธรรมในอเมริกาจะมีความโดดเด่นทางด้านศิลปะ ดนตรี กับการกีฬาเป็นหลัก อีกทั้งเป็นประเทศตัวแม่ที่จัดเทศกาลเพลงประจำหัวเมืองตามรัฐแต่ละภูมิภาค ที่นำคนในประเทศและชาวต่างชาติ ให้มารวมตัวกันเพื่อร่วมสนุกไปกับบรรยากาศสุดมันที่หาไม่ได้นอกจากสหรัฐอเมริกาค่ะ
ต่อมานะคะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ เรามาเริ่มกันที่โลโก้กันก่อนนะคะ ซึ่งเราใช้ชื่อแบรนด์ว่า Justmer ค่ะ ที่มาจากคำว่า Butter กับ Jam ค่ะ เพื่อสื่อถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเหมือนกับผลิตภัณฑ์ของเราที่มีทั้งแยมและเนยในแท่งเดียวกันค่ะ รูปแบบของโลโก้ของเรานะคะ เป็นแบบที่เข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนค่ะ สื่อถึงความเข้าถึงง่าย และมีโหลแก้วที่เทนมอยู่ เพื่อสื่อว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ เป็นแบบ Daily Product ค่ะ ต่อมานะคะเป็นส่วนผสมหลักของผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ซึ่งเราใช้แยมจากอินทผลัมแล้วก็มีเนยที่มีส่วนผสมของทุเรียนค่ะ ซึ่งผลไม้ทั้งสองชนิดนี้นะคะ เป็นผลไม้ที่หาได้ง่ายในประเทศไทยค่ะ วิธีการใช้งาน Justmer นะคะ ตัว Justmer ของเราสามารถใช้กับขนมปังแบบไหนก็ได้ ทานคู่กับตัวไหนก็อร่อยค่ะ สามารถนำขนมปังที่เราชอบนะคะ มาทาด้วย Justmer top ข้างบนได้เลย แล้วหลังจากนั้นเราก็ทานได้เลยค่ะ
ต่อมานะคะในเรื่องของ BMC หรือ Business Model Canvas ค่ะ ทุกคนคงจะทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมคะว่า Business Model Canvas คืออะไร ดังนั้นเราจะมาสรุปโดยย่อเพื่อไม่ให้เกิดการเสียเวลาค่ะ โดยในหัวข้อที่ 1 นะคะ หัวข้อของ Customer Segment หรือว่ากลุ่มลูกค้าเป้าหมายค่ะ โดยกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเรานะคะ จะเป็นกลุ่มคนที่มีอายุ 5 ปีขึ้นไป เป็นกลุ่มคนที่ชอบทานขนมปัง ชอบทานเนย ชอบทานแยมผลไม้ และเป็นกลุ่มคนที่ชอบทานทุเรียน และก็อินทผลัมค่ะ ต่อมาในหัวข้อที่ 2 นะคะ จะเป็นหัวข้อของ value proposition หรือว่าคุณประโยชน์ที่เรามอบให้กับลูกค้าค่ะ โดยคุณประโยชน์อย่างแรกนะคะ จะมีเนื้อและแยมในแท่งเดียวกันค่ะ ตัวต่อมานะคะจะเป็นสินค้าของเราจะสามารถถอดเปลี่ยนไส้ได้ค่ะ โดยสรุปก็คือถ้าอยากจะกินไส้ตัวไหนก็ถอดไส้ตัวนั้นออกมา แล้วก็ทาบนตัวขนมปังค่ะ แล้วก็เมื่อไส้หมดนะคะ จะสามารถไปซื้อไส้มาแล้วก็เปลี่ยนไส้เป็นตัวใหม่ได้ โดยที่ไม่ต้องไปซื้อสินค้าตัวใหม่ค่ะ ต่อมาในเรื่องของแพ็กเกจนะคะ โดยตัวแพ็กเกจของเราค่ะ ผลิตมาจากพลาสติกโพลีโพรพิลีนค่ะ ซึ่งเป็นพลาสติกยอดนิยมนะคะ ที่มีคุณสมบัติมากมาย โดยคุณสมบัติหลักๆนะคะ จะเป็นวัสดุที่มีความแข็งแรง มีความทนต่อความร้อน ช่วยป้องกันไม่ให้ความชื้นทะลุผ่านบรรจุภัณฑ์ไปยังอาหาร และก็ที่สำคัญเลยนะคะ เป็นวัสดุที่สามารถนำไปหลอมและกลับมาใช้ใหม่ได้ โดยที่คุณสมบัติทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมค่ะ ก็คือเมื่อใช้ ตัวสินค้าเสร็จแล้วเราจะสามารถนำไปบริจาคเพื่อกลับมาใช้ใหม่ หรือว่านำไปบริจาคให้แก่องค์กรอื่นที่ต้องการพลาสติกตัวนี้ได้ค่ะ โดยคุณประโยชน์ต่อมานะคะ จะเป็นประโยชน์ของทุเรียนและก็อินทผลัมค่ะ โดยประโยชน์หลักๆของทุเรียนนะคะ ก็จะมีใยอาหารช่วยในเรื่องของการขับถ่าย มีโฟเลตช่วยในเรื่องของการสร้างเม็ดเลือด มีเบต้าแคโรทีนในทุเรียน มีส่วนช่วยในการบำรุงสายตา และก็มีโพแทสเซียมสูง ช่วยทำให้ร่างกายมีภูมิต้านทานที่แข็งแรงค่ะ และก็อินทผลัมนะคะ จะมีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งในช่องท้อง และก็เป็นผลไม้ที่ให้พลังงานสูง ช่วยลดอาการอ่อนเพลียค่ะ และก็ช่วยควบคุมระบบคอเลสเตอรอลในเลือดค่ะ และก็ช่วยป้องกันภาวะหลอดเลือดแข็งตัวค่ะ ต่อมาในหัวข้อที่ 3 นะคะ จะเป็นหัวข้อของ Channel หรือว่าช่องทางในการติดต่อลูกค้าค่ะ โดยเราจะแบ่งเป็นช่องทางออฟไลน์และช่องทางออนไลน์นะคะ โดยในช่องทางออนไลน์ค่ะ เราจะขายตามแพลตฟอร์มที่ยอดนิยมในประเทศอเมริกาค่ะ ก็คือ eBay Ibotta และก็ Amazon ค่ะ และต่อมาในช่องทางออฟไลน์นะคะ เราจะขายผ่านตลาด Modern Trade 6 ประเภทค่ะ โดยประเภทแรกนะคะจะเป็น Department Store ค่ะ เราจะขายผ่าน Macy Herald Square Saks Fifth Avenue และก็ Barney ค่ะ และต่อมาเป็น Hypermarket นะคะ เราจะขายผ่าน Walmart Winn-Dixie Target Publix และก็ Lucky Market ค่ะ ต่อมาจะเป็น Cash and Carry นะคะ เราจะขายผ่าน Costco BJ Wholesale Club ค่ะ แล้วก็ต่อมาเป็น Supermarket นะคะ เราจะขายผ่าน Safeway ต่อมานะคะจะเป็น Convenience Store ค่ะ เราจะขายผ่าน 7-Eleven Circle K และก็ Kangaroo Express ค่ะ และในตัวสุดท้ายนะคะ Special Store หรือว่าร้านค้าพิเศษ เราจะขายผ่าน Asian Market ค่ะ เป็นตลาดเฉพาะที่ขายสินค้าให้สำหรับคนเอเชียค่ะ และในหัวข้อที่ 4 นะคะ Customer Relationship หรือว่าความสัมพันธ์กับลูกค้าค่ะ โดยเราจะมีเว็บไซต์และก็แอปพลิเคชันนะคะ เพื่อให้ลูกค้าสามารถค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทได้ แล้วก็มีการส่งคูปองในเนื่องในโอกาสพิเศษ เช่นวันเกิดและช่วงเทศกาล แล้วก็มี Line Official เป็นการแอดไลน์แถมสติกเกอร์ฟรี แล้วก็มีสร้างเพจชุมชนใน Facebook และก็อย่างสุดท้ายนะคะ จะเป็นการทำแชทบอทค่ะ เพื่อการติดต่อสื่อสาร ที่สะดวกกับลูกค้าค่ะ เมื่อลูกค้าทักเรามานะคะ โดยแชทบอทจะตอบกลับอัตโนมัติ เพื่อลดการรอคอยของลูกค้าค่ะ ในหัวข้อที่ 5 นะคะ Revenue Stream หรือว่ารายรับค่ะ โดยรายได้หลักๆของเรานะคะ มาจากการขายสินค้าตัวหรือว่าตัวแพ็กเกจของเรานะคะ และก็รายได้ตัวที่ 2 ของเราค่ะ เป็นรายได้จากการขายผงอินทผลัมแปรรูปค่ะ คือเราก็จะนำผงอินทผลัมที่ใกล้เน่าเสียนะคะ มาแปรรูปเป็นผง และก็ส่งออกขาย โดยผงอินทผลัมนะคะ จะสามารถใช้แทนน้ำตาลได้ค่ะ ใช้ประกอบอาหารหรือว่าใช้ทำเครื่องดื่มก็ได้ค่ะ รายได้ตัวต่อมานะคะ จะเป็นรายได้จากสื่อออนไลน์ เช่น YouTube TikTok หรือว่า Facebook ที่เป็นสปอนเซอร์ให้เราอย่างเงี้ยค่ะ และก็รายได้ตัวสุดท้ายนะคะ จะเป็นรายได้จากการสมัครสมาชิกรายปี โดยจะมีการสมัครสมาชิกแบบธรรมดากับสมัครสมาชิกแบบพรีเมียมค่ะ ซึ่งตัวสมัครสมาชิกแบบพรีเมียมจะมีสิทธิพิเศษมากกว่า อย่างเช่นในเรื่องของคูปอง ส่วนลด หรือว่าอื่นๆค่ะ ต่อมาในหัวข้อที่ 6 นะคะ Key Resource ค่ะ หรือว่าทรัพยากรหลัก ทรัพยากรหลักๆของเรานะคะ ก็จะมีอยู่ 5 อย่างค่ะ มีเงินทุนวัตถุดิบ แรงงาน การจ้างโรงงานผลิต และก็เทคโนโลยีการผลิตค่ะ และไปในหัวข้อที่ 7 เลยนะคะ จะเป็น Key Activity หรือว่ากิจกรรมหลักค่ะ โดยกิจกรรมหลักๆของเราจะมีอยู่ 3 อย่างนะคะ กิจกรรมแรกก็คือเป็นการโปรโมทสินค้าผ่านสื่อออนไลน์ เช่น TikTok YouTube หรือว่า Facebook หรือว่าเราจะโปรโมทสินค้าตามออฟไลน์ก็ได้ค่ะ ตามสถานที่ต่างๆค่ะ อย่างที่2นะคะจะเป็นสิทธิพิเศษแก่สมาชิกพรีเมียมที่เราบอกไปเมื่อกี้นะคะว่าของเราจะมีสมาชิกแบบธรรมดากับแบบพรีเมียมค่ะ แบบพรีเมียมนะคะ อาจจะเป็นได้แต้ม 2 เท่าทุกครั้งที่ซื้อสินค้า มีบัตรส่วนลดส่งให้ทุกเดือน แล้วก็ได้รับของสมนาคุณเมื่อช็อปตามยอดที่กำหนดค่ะ ต่อมาอย่างสุดท้ายนะคะ จะเป็นกิจกรรมหลักค่ะ เป็นกิจกรรมชิงโชคค่ะ สมมุติว่าถ้าลูกค้ากินสินค้าหมดแล้ว แล้วสามารถนำไปบริจาคได้ค่ะ เราจะมีสถานที่ที่รอรับการบริจาคของลูกค้าค่ะ และเมื่อลูกค้าบริจาคมานะคะ เดี๋ยวดูตามทางขวาเลยนะคะ ลูกค้านำบริจาคค่ะนำบริจาคแก่สถานที่ที่ร่วมรายการ และสถานที่ที่ร่วมรายการนะคะ ก็จะส่งมาให้เราเพื่อที่เราจะนำไปแปรรูปหรือว่าบริจาคให้กับสถานที่อื่นที่เขาต้องการ และพอสุดท้ายนะคะ พอเรามาแปรรูปเสร็จ แล้วก็จะผลิตเป็นสินค้าตัวใหม่ แล้วก็ส่งไปให้ร้านค้า ร้านค้าก็จะขายให้ลูกค้าค่ะ มันก็จะเป็นวงจรวงกลมแบบนี้นะคะ ต่อมาในหัวข้อที่ 8 นะคะ Key Partner หรือว่าพันธมิตรหลักของเราค่ะ โดยพันธมิตรหลักของเรานะคะ จะประกอบไปด้วยธนาคารค่ะ เพราะว่าเราต้องกู้ยืมเงินจากสถาบันการเงิน เป็นชาวสวนค่ะ เพราะว่าเราต้องรับอินทผลัมและทุเรียนมาจากชาวสวน และก็เป็นบริษัทขนส่งนมค่ะ เพราะว่าเราต้องใช้นมในการผลิตเนย และก็เป็นโรงงานที่จ้างผลิตค่ะ เราจะไม่ได้ผลิตสินค้าเองนะคะ โดยเราจะจ้างโรงงานที่ผลิตค่ะ ดังนั้นโรงงานที่จ้างผลิตก็จะเป็น partner ของเราด้วย และก็บริษัทขนส่งสินค้าค่ะ จะเป็นบริษัทขนส่งสินค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศเลยค่ะ และก็ตลาด Modern Trade ค่ะ เพราะว่าเราต้องนำสินค้าไปฝากขายค่ะ และสุดท้ายค่ะจะเป็นสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาค่ะ เพราะว่าเราต้องไปขอใบอนุญาต FDA ในการขายสินค้าในอเมริกาค่ะ ต่อมาในหัวข้อสุดท้ายของ BMC นะคะ หัวข้อที่ 9 ค่ะ Cost Structure หรือว่าต้นทุนค่ะ เราจะแบ่งเป็นต้นทุนคงที่และต้นทุนผันแปรนะคะ โดยต้นทุนคงที่ค่ะจะประกอบไปด้วยเงินเดือน ค่าใช้จ่ายในการผลิต ค่าโฆษณา และก็ค่านายหน้าค่ะ และก็ต้นทุนผันแปรนะคะ จะประกอบไปด้วยภาษีมูลค่าเพิ่ม ค่าสาธารณูปโภค ค่าวัตถุดิบ และก็ค่าขนส่งค่ะ และก็อื่นๆ นอกเหนือจากตรงนี้ค่ะ
ต่อมานะคะจะเป็นหัวข้อการวิเคราะห์ SWOT ค่ะ S ตัวแรกหรือ Strength นะคะ แปลว่าจุดแข็งค่ะ จุดแข็งของเรานะคะ คือความแปลกใหม่ค่ะ ผลิตภัณฑ์มีลักษณะเป็นแท่งและมีทั้งเนยและแยมอยู่ในแท่งเดียวกัน ซึ่งไม่เคยมีใครทำมาก่อนค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นความสะดวกในการใช้งานค่ะ ตัวผลิตภัณฑ์ของเราได้มีการออกแบบให้มีลักษณะเป็นแท่ง stick ทำให้สามารถนำมาใช้งานได้สะดวกค่ะ หัวข้อต่อไปจะเป็นการเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้ง่ายนะคะ เนื่องจากคนอเมริกาส่วนใหญ่ มีความชอบในการทานขนมปังกับเนยหรือแยมอยู่แล้วค่ะ SWOT ตัวต่อมานะคะ จะเป็นตัว W ค่ะ Weakness แปลว่าจุดอ่อน จุดอ่อนของเรานะคะ คือการขาดบุคลากรที่มีความสามารถค่ะ ตลาดแรงงานมีการแข่งขันสูง บุคลากรที่มีความสามารถสูง เป็นที่ต้องการของสามารถเรียกร้องสิทธิประโยชน์ค่าตอบแทนได้มากขึ้น หลายองค์กรยินดีจะจ่ายมากขึ้น เพื่อจ้างพนักงานที่มีทักษะความสามารถอย่างที่ต้องการและตอบโจทย์ธุรกิจที่สุด กว่า 29% เสนอให้เงินเดือนที่สูงขึ้น เพื่อแก้ปัญหาการสรรหาบุคลากร และ 46%ยอมจ่ายในอัตราที่มากกว่าเพื่อดึงดูดพนักงานค่ะ ต่อมานะคะ การขาดแหล่งทุนค่ะร้อยละ34ของธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมจำเป็นต้องกู้เงินจากธนาคารพาณิชย์ และร้อยละ 25% จากผู้ให้บริการสินเชื่อสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อม โดยเฉพาะผู้ให้บริการสินเชื่อเพื่อการพาณิชย์ การไม่สามารถเข้าถึงเงินทุนทางธุรกิจ ส่งผลให้ร้อยละ 31%ประสบปัญหาสภาพคล่องทางการเงินค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ ยังไม่มีประสบการณ์ในการบริหารค่ะ ไม่มีประสบการณ์เป็นปัญหาหนึ่ง ที่บริษัทเปิดใหม่มักพบเจอ โดยเฉพาะเวลาออกไปคุยงานกับคู่ค้าค่ะ เพราะทั้งสิ่งที่คู่ค้าอยากรู้เป็นอันดับแรกในการสนทนาก็คือเรื่องประสบการณ์การทำงานค่ะ ซึ่งถือเป็นข้อจำกัดของบริษัทที่เปิดใหม่ ยังไม่มีผลงานมากนักค่ะ ค่ะ และ SWOT ตัวต่อไปนะคะ ตัว O ค่ะ Opportunity หมายถึงโอกาส โอกาสตัวแรกนะคะ คืออาจมีการลดภาษีนำเข้าในบางช่วงค่ะ ระบบสิทธิพิเศษทางภาษีศุลกากรทั่วไป หรือ GSP เป็นมาตรการหนึ่งที่ประเทศพัฒนาแล้วให้ความช่วยเหลือแก่ประเทศที่กำลังพัฒนา และประเทศที่พัฒนาน้อยที่สุด ในรูปแบบของการลดหย่อนหรือยกเว้นอากรขาเข้าแก่สินค้าค่ะ ตัวต่อมานะคะ อาจเป็นธุรกิจที่เติบโตได้เร็วเพราะเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้ง่ายค่ะ คนอเมริกาส่วนใหญ่ชอบทานขนมปังกับเนยหรือแยมในตอนเช้า ซึ่งผลิตภัณฑ์ของเรามีทั้งเนยและแยมในแท่งเดียวทำให้เข้าถึงกลุ่มลูกค้าชาวอเมริกาได้ง่ายค่ะ ต่อมานะคะ ชาวอเมริกามีรายได้ดี มีกำลังซื้อสูง เงินเดือนเฉลี่ยของผู้ชายอเมริกาอยู่ที่ 6,239 ดอลลาร์ต่อเดือน หรือประมาณ 200,000 บาทต่อเดือนค่ะ เงินเดือนเฉลี่ยของผู้หญิงอเมริกาอยู่ที่ 4,152 ดอลลาร์ต่อเดือน หรือประมาณ 130,000 บาทต่อเดือนค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ กฎหมายประเทศที่พัฒนาแล้วช่วยประเทศที่กำลังพัฒนาค่ะ ช่วยทางด้านการศึกษาอบรมให้ความรู้ประสบการณ์ทางด้านเทคโนโลยีมากมายค่ะ เช่นการให้ความสนับสนุนการสร้างสถาบันเพื่อฝึกอบรม ให้ข้าราชการมีความรู้ความสามารถเพื่อนำไปพัฒนากิจการค่ะ SWOT ตัวสุดท้ายนะคะ T หรือ T แปลว่าอุปสรรคค่ะ วัตถุดิบหาได้ยากในบางฤดูกาลอาจต้องนำเข้าจากต่างประเทศ ในบางฤดูกาลที่วัตถุดิบหาไม่ได้ต้องทำให้นำเข้าวัตถุดิบจากต่างประเทศทำให้ต้นทุนการผลิตสูงขึ้นได้ค่ะ ต่อมานะคะ คู่แข่งทางการค้าค่ะ ในท้องตลาดมีเนยหรือแยมมากมาย หลายยี่ห้อทำให้มีการแข่งขันทางการค้าสูงค่ะ ต่อมาจะเป็นกฎหมายในบางรัฐในประเทศเกี่ยวกับการนำเข้าการลงทุน อัตราการแลกเปลี่ยนของสกุลเงิน ลูกค้าบางกลุ่มอาจไม่ชอบกินทุเรียนหรืออินทผลัมค่ะ
STEES นะคะ S ตัวแรกคือ Social ค่ะ เราจะเจาะไปที่กลุ่มลูกค้าที่มีลูกค้าอายุวัย 5 ปีขึ้นไปนะคะ ส่วนพฤติกรรมการกินนะคะ คนอเมริกาชอบรับประทานขนมปังแทนข้าว อาหารเช้าสไตล์อเมริกันมักจะไม่ซับซ้อนมาก ไปกว่าซีเรียล ไข่ ขนมปังปิ้ง แพนเค้ก กาแฟ และน้ำผลไม้ ส่วนอาหารกลางวันมักจะเป็นแซนด์วิช ซุป และมันฝรั่งทอด โดยส่วนใหญ่จะเสิร์ฟในช่วงบ่าย และที่ขาดไม่ได้ก็คือของหวานที่จะเสิร์ฟในมื้อเย็นเท่านั้น แต่อาจจะได้ในมื้ออื่นได้ในโอกาสสำคัญๆต่างๆค่ะ
และ STEAM ตัวที่ 2 ของเรานะคะ Technological ค่ะ หรือว่าเทคโนโลยีค่ะ โดยเราจะมุ่งเน้นในเทคโนโลยีในเรื่องของแพลตฟอร์มในการขายค่ะ โดยอย่างแรกนะคะจะมีการขายในรูปแบบออนไลน์ เช่นเว็บ Amazon ค่ะ eBay หรือ Iwata ค่ะ และก็เราก็จะมีเว็บไซต์ของบริษัทค่ะ เพื่อให้ลูกค้าจะสามารถติดต่อเราได้ หรือว่าค้นหาข้อมูลของบริษัทเราค่ะ และก็มี Line Official ค่ะ และอย่างสุดท้ายที่สำคัญที่สุดนะคะ บริษัทเราจะมีแชทบอทค่ะ เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการตอบลูกค้า เมื่อลูกค้าทักมานะคะแชทบอทจะโต้ตอบกลับอัตโนมัติค่ะ เพื่อไม่ให้ลูกค้าเกิดการรอคอยที่ยาวนานค่ะ
ในด้านของเศรษฐกิจนะคะ Economic ค่ะ รายได้และกำลังซื้อของคนอเมริกานะคะ เรื่องแรกก็จะเป็นอัตราการแลกเปลี่ยนเงินค่ะ ค่าเงิน 1 US ดอลลาร์เท่ากับ 36 บาท 25 สตางค์ ณ วันที่ 14 ตุลา 2023 ค่ะ ซึ่งค่าเงินของไทยมีค่าน้อยกว่าของสหรัฐค่ะ ทำให้เราได้เปรียบในการส่งออกสินค้าไปขาย ซึ่งมีต้นทุนในการส่งออกที่ถูกลงค่ะ และชาวอเมริกานะคะ มีรายได้ดีและก็กำลังซื้อที่สูง ในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วทำให้ชาวอเมริกาได้รับผลตอบแทนที่สูง เป็นผลให้ชาวอเมริกามีกำลังซื้อที่สูงขึ้นด้วยค่ะ
STEAM ตัวที่ 4 นะคะ E environment แปลว่าสิ่งแวดล้อมค่ะ แพ็กเกจสามารถนำไปบริจาคเพื่อหาผลประโยชน์เข้าสังคมได้ค่ะ แพ็กเกจทำจากพลาสติกที่สามารถรีไซเคิลและย่อยสลายได้ง่าย และนี่คือตัวอย่างข่าวเกี่ยวกับภาวะโลกร้อนในประเทศอเมริกานะคะ ผลการสำรวจนี้ระบุว่าผู้ตอบแบบสอบถามราว 35% กล่าวว่า พวกเขารู้สึกกังวลอย่างมากที่สุดหรืออย่างมาก เกี่ยวกับผลกระทบของสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงต่อวิถีชีวิตของตนค่ะ
ด้านสุดท้ายนะคะ ด้านที่ 5 ด้านการเมืองค่ะ political นะคะ กฎหมายเรื่องการขายสินค้าในอเมริกา อันดับแรกต้องมีใบรับรอง FDA ค่ะ Food Drug Administration หน่วยงานคุ้มครองผู้บริโภคของสหรัฐอเมริกา ซึ่งผู้ที่ผลิตอาหารและยาในอเมริกา หรือผู้ที่นำเข้าจะต้องขอใบรับรอง FDA เพื่อให้เป็นไปตามกฎเกณฑ์ของกฎหมายสำหรับผลิตภัณฑ์อาหารและยาต่างๆ ที่เกี่ยวข้องค่ะ 2 นะคะ มีหมายเลขประจำตัวผู้นำเข้า IRS ค่ะ US Internal Revenue Service หรือกรมสรรพากรแห่งสหรัฐอเมริกาค่ะ เพื่อรับสิทธิพิเศษทางภาษีที่สหรัฐมีให้ มีสนธิสัญญาว่าด้วยการเก็บภาษีกับประเทศไทยค่ะ 3 นะคะ สิทธิพิเศษทางภาษีศุลกากร GSP ค่ะ Generalized System of Preferences สิทธิพิเศษทางภาษีศุลกากรที่ประเทศพัฒนาแล้วมีให้กับประเทศที่กำลังพัฒนาและด้อยพัฒนาค่ะ เพื่อลดภาษีสินค้านำเข้า เพื่อให้สินค้าจากประเทศที่กำลังพัฒนาและด้อยพัฒนาสามารถแข่งขันกับสินค้าจากประเทศที่พัฒนาแล้วได้ค่ะ ผลิตภัณฑ์อาหารและยาที่ทาง FDA เขาดูแลอยู่นะคะ มีทั้งหมด 8 หมวดหมู่ก็คือ 1. อาหาร 2. ยา 3. ผลิตผลทางชีวภาพ 4. เครื่องมือแพทย์ 5. ผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ปล่อยรังสี 6. เครื่องสำอาง 7. ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสัตวแพทย์ และ 8. ผลิตภัณฑ์ยาสูบค่ะ
จบกันไปแล้วนะคะกับการส่งออกสินค้าสู่ประเทศอเมริกา งั้นกลุ่มของพวกเรานะคะ ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดแล้วก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ